สวัสดีครับพี่น้องนักลงทุนถึงเวลาหาเรื่องคุยกันแล้วล่ะครับ ช่วงนี้การไปช้อปปิ้งของผมมักจะเห็นธุรกิจรับจัดงานมหกรรมอีเวนต์ต่างๆ ที่กลับมาเฟื่องฟูค่อนข้างมากเลยนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าแนวโน้มเศรษฐกิจไทยกำลังดีขึ้นหรือมั้งครับ ก็เลยทำให้ผมอดคิดไปถึงบมจ. CMO Organizer หรือว่า CMO บริษัทรับจัดอีเวนต์ใหญ่ๆ ในตลาดหลักทรัพย์ ที่อาจจะได้รับอานิสงส์จากธุรกิจอีเวนต์ที่ดีขึ้นก็ได้ และนั่นทำให้ผมไม่รอช้าที่จะติดตามคุณเสริมคุณคุณาวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร CMO มาหาเรื่องคุยกัน จริงๆ แล้วบริษัทแห่งนี้เคยขาดทุนมาหลายปี หลายไตรมาสก่อนกลับมาฟื้นตัวได้ในไตรมาส 4 ปีที่ผ่านมา และแค่การกลับมามีกำไรเพียงไตรมาสเดียว นั่นก็ทำให้บริษัทแห่งนี้สามารถจ่ายปันผลได้ถึง 20 สตางค์และทำให้ราคาหุ้นของ CMO ที่ไม่เคยมีใครมองตอนนั้น พุ่งขึ้นมาแรง 100% เลยทีเดียว ก่อนณวันนี้จะเงียบหายไปอีกครั้ง ปัจจุบันราคาหุ้น CMO ยังต่ำกว่ามูลค่าของบริษัท หรือว่า Book Value ซึ่งอยู่ที่ 2.40 บาทต่อหุ้น ถ้าเกิดว่าบริษัทนี้จะรุ่งจริง ราคาก็น่าจะพุ่งไปมากกว่านี้ใช่ไหมครับ อย่างไรก็ตามวันนี้เราไปติดตามคุยกับเขากันครับ
สวัสดีครับคุณเสริมคุณครับ
สวัสดีครับ
ที่เอามาเนี่ย CMO เนี่ยผมดูนะ ผมดูจากในส่วนของอัตราส่วนทางการเงินของเรานะฮะ
ครับ
หุ้น CMO เนี่ยจริงๆแล้วถือว่าเทรดต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชี มูลค่าทางบัญชีเนี่ยต่อหุ้นเนี่ยอยู่2บาท40 สตางค์แต่ว่าณวันนี้เนี่ยหุ้น CMO อยู่แค่บาทกว่าๆยังไม่ถึง 2 บาทเลยด้วยซ้ำเกิดอะไรขึ้นกับหุ้น
ครับ
CMO เนี่ยครับเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นกับหุ้น CMO ก็อาจจะเป็นเพราะว่า background ในช่วงปี 2 ปีก่อนหน้านี้นะฮะ
อืม
เราไปลงทุนในต่างประเทศ
ครับ
นะฮะในต่างประเทศซึ่งก็คือประเทศกัมพูชานะฮะ
อ่า
ที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยเราตั้งบริษัท
ครับ
Bayon CM Organizer ที่ทำ Light and Sound ที่นครวัด
อืม
นะฮะตรงนี้ก็พอเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็มีปัญหาการเมืองระหว่างประเทศ
อือฮึ
เขาก็เลยไม่อยากให้เราทำต่อเลยปิดบริษัท
<chuckles> ซึ่งมันเป็นบริษัทที่เป็นภาระของเรามาโดยตลอดเนาะแล้ว
แล้วจากนั้นก็เป็นภาระทางการเงินมานะฮะภาระทางการเงินมา
เราทำให้ เออ
2-3 ปี
สุดท้ายเราก็ขายไปในปีที่ผ่านมา
นะฮะ ครับสุดท้ายเนี่ยเราก็สามารถที่จะต้องเรียกว่าก้าวพ้นภาระทางการเงินนั้น
ครับผมอืมโอเค
นะฮะเพราะว่ามันบริษัทนี้กู้เงินบริษัทแม่
ครับๆอืม
นะฮะเป็นประมาณ 50-60 ล้าน แล้วก็ คือจริงๆแล้วมัน return of investment ของการทำ Light and Sound เนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณ 3-5 ปีขึ้นไป
ครับผม
จากนั้น 5 ปีก็จะเก็บกำไรเป็นระยะยาว
อืม อืม
แผนการนี้เป็นแผนการที่พยายามจะสร้างความเสถียรด้านรายได้
อืม
เพราะว่าจุดอ่อนของบริษัท Event Organizer เนี่ยก็คือว่า
Headhunter ต้องไปหางานตลอด
เดี๋ยวผีเข้าผีออกเดี๋ยวได้รายได้เดี๋ยวไม่ได้รายได้เดี๋ยวเงินมาไม่มากระปิดกระปอย
ต้องไปหางานตลอด เออ ครับ อืม อ๋อ
นะฮะ วิธีแก้อันหนึ่งก็คือการสร้างแหล่งรายได้ที่มีความเสถียร
อา นั่นคือแนวคิดเดี๋ยวเราจะมาคุยแนวคิดกันเยอะๆเลยฮะแต่ว่าณวันนี้เนี่ยอยากให้คุณเสริมคุณเล่าให้ฟังนิดนึงว่าธุรกิจของ
ครับ
CM Organize เนี่ยทำอะไรบ้าง
ครับธุรกิจของ CM Organizer เนี่ยก็คืออย่างที่ทราบกันว่าเอางาน Organize ใช่ไหมฮะ
ครับผม
คนก็คงจะเข้าใจขั้นแรกเลยว่าเป็นงานทางด้านMarketing Event คือการทางด้าน
อืม
เหมือนเปิดตัวรถยนต์คันใหม่ หรือว่าโปรโมชั่นในห้างที่ท่านเห็นอยู่ทุกวันใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
หรือการจัดในโอกาสพิเศษต่างๆเช่นเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า เช่นว่างานเฉลิมพระเกียรติ
ครับ
นะฮะงาน Light and Sound นะฮะแล้วก็มีการพวกประชุมนานาชาติเช่น
อืม ครับ
อันถัดเอเปกมันต้องมีคนไปจัดประชุม
อืม
คนที่จะไปจัดประชุมเนี่ยแหละก็เป็นบริษัท organizer ที่ไปจัด
ครับ
นะฮะ
อันนี้คือสัดส่วนรายได้หลักของเราเลย
นี่เป็นแล้วก็อีกส่วนสำคัญที่เป็นรายได้หลักก็คือ ด้านที่เป็นจัดนิทรรศการและพิพิธภัณฑ์
ครับ
คือปัจจุบันนี้เมืองไทยมีพิพิธภัณฑ์เยอะขึ้น
อืม
นะฮะการจัดทำนิทรรศการ เช่นนิทรรศการ ในหลวง 60 ปีของราชอย่างเงี้ย
ครับผม
นะฮะซึ่งเป็นพื้นที่เยอะก็จะมีการจัดที่จะต้องไป
อืม
หาข้อมูลต้องมีเครื่องฉายต้องมีเทคนิคต่างๆและรวมทั้งการบริหารเหล่านี้เนี่ยก็คือประเภทของธุรกิจ
อืม
ที่เรียกว่า
ที่เรา
organizer ครับ
อืมครับแล้วถ้าเกิดว่าถามทิศทางล่ะทิศทางของธุรกิจ Organizer เนี่ยมันเป็นยังไง
ทิศทางธุรกิจ organizer เนี่ย ในช่วงหลายปีที่ก่อตั้งมาจนถึงวันนี้และอนาคตอันไม่ไกลนี้
ครับ
ก็เป็นทิศทางในเชิงบวกมาตลอด
อืม
อัตราการเติบโตของอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะอยู่ในระดับ2ตัวนะฮะแล้วก็2หลักแล้วก็มี1หลักบ้างในบางปี
ครับ นี่คือภาพรวมของอุตสาหกรรมนะฮะ
ภาพรวมอุตสาหกรรม
จะแบบว่าเติบโต2หลัก1หลัก เดี๋ยวถามนิดนึงว่ามันมูลค่านี่มันตกประมาณสักเท่าไหร่ณ
มูลค่า
ล่าสุดปัจจุบัน
ล่าสุดเดี๋ยวมูลค่าตลาด organizer นี่ก็จะตกประมาณ 12,000 ล้าน
12,000 ล้าน
ครับ
โอ้ก็ถือว่าเยอะนะ
ก็ฮะถือก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรวมกี่แสนล้านใช่ไหมฮะธุรกิจ
อืม
organizer ก็ถือว่าเป็น อุตสาหกรรมที่ยังเล็กอยู่
ครับ
นะฮะ
โอกาสการเติบโตมีมากไหม
โอกาสการเติบโตก็ยังมีอีกมากนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยถ้าเทียบศักยภาพ
ครับ
ของงาน organize ของประเทศไทย ในระยะอันไม่ไกลเนี่ยไอ้ market ของ ธุรกิจ organizer ที่จากประเทศไทยเนี่ยจะไม่ใช่จำกัดอยู่แค่ประเทศไทย
ครับ
แต่จะขยายไปที่
อืม
อาเซียนโดยเฉพาะที่เป็น mainland ที่เป็นอยู่ในผืนแผ่นดินอันใหญ่เนี่ย
อืม ครับ
คือหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้รวมไปที่ฟิลิปปินส์อินโด
อือฮึ
เอาแค่ตรงที่ไปมาหาสู่กันที่ประมาณ 500-600 ล้านคนเนี่ย ก็ยังเป็นธุรกิจที่เป็นพื้นที่ที่จะเป็นภาคขยาย
อืม
ของธุรกิจ organizer รวมในประเทศไทยได้อีกมาก
AEC ประชาคมอาเซียนเนี่ยจะเหมือนกับแหล่งทอง
แหล่งไทยได้เพราะว่าถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย
อืม
ตีความว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำธุรกิจ organizer ของอาเซียนครับปัจจุบัน
อ๋อปัจจุบันประเทศไทยเป็นผู้นำ
ครับในแง่ของทั้งในหลายรูปแบบนะฮะตั้งแต่วัดอย่างเช่น
ครับ
บริษัท organizer ที่มีขนาดใหญ่ หมายถึงว่าใหญ่ทางด้านยอดขายเกินพันล้านอย่างนี้นะฮะ
ครับ อือฮึ
ในสิงคโปร์ยังไม่มีแล้ว
อืม
นะฮะเกินพันล้านเรามีตั้ง 3-4 บริษัท
อ๋อ
ถูกไหมฮะ แล้วก็ถ้าเทียบกับระดับโลกเนี่ยของเราก็อยู่อันดับ ระหว่างอันดับ 10 ถึงอันดับไม่เกิน 25
อืม
เพราะฉะนั้นศักยภาพของบริษัท organizer ของประเทศไทยที่จะไปกินตลาดอาเซียนเนี่ยมีอย่างเต็มเปี่ยม
อืม
นะฮะไม่รวมถึงว่าคนไทยเนี่ยเต้นกินรำกินเก่ง <laughs> ใช่ไหมฮะ
<laughs> เออ
แล้วชอบเรื่องศิลปะงานตกแต่งอะไรมีฝีมือ
อืม อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้ดาราไทยนี่ต่างประเทศก็ชื่นชอบนะเพราะฉะนั้นนี่โอกาสในการ
ถูกไหมฮะ ฮะ ไปโชว์ตัวไปอะไรต่างๆ
ไปสู่ ประเทศต่างๆก็มีอยู่
นะฮะฮะ
โอ้นี่คือภาพใหญ่ในอนาคต
ครับ
ที่เราอาจจะเติบโตและเราจะก้าวไป
เป็น market เป็นโอกาสทางการตลาดของเราครับ
เป็นโอกาส ถ้าประเมินเนี่ยอ่ะวันนี้12,000 ล้าน ประเมินประชาคมอาเซียนเกิดปี 2558
ครับ
มันจะ
มันจะค่อยๆ growth ฮะ
มูลค่าตลาดมันจะไปยังไง
growth ไปปีละ10 กว่าเปอร์เซ็นต์10 กว่าเปอร์เซ็นต์ทุกปีอย่างแน่นอน นะฮะแต่อันนี้เนี่ย
อ๋อ
market ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าวันดีคืนดีอาจจะมีเวียดนามเข้ามาแข่งกับประเทศไทย
อ่า
อาจจะมีสิงคโปร์เข้ามาแข่งกับประเทศไทยนี่มีอยู่แล้ว
ก็เป็น
สิงคโปร์นี่มาแล้ว
เออก็ต้องเป็นทั้งสองด้านนะทั้งเรา
สองด้าน
ไปลุกเขาแล้วเขาก็มาลุกเรานั้นแล้วแต่ว่าเขาจะทำยังไง
ใช่ใช่ บังเอิญตอนนี้เรายังเก่งกว่าเราก็มีโอกาส
<laughs> CM Organizer เนี่ยอยู่ตรงไหนของ Market
CM Organizer ก็คงอยู่แถวแถว
ถือว่าใหญ่อืม
ไม่หนึ่งก็สองอะไรแถวหนึ่งสองสามแถวแถวนี้นะฮะของ
อือฮึ ครับ
Market
โอ้
ครับ
ก็ถือว่า
เพราะว่าบริษัทที่มียอดขายเป็นพันล้านเนี่ยก็มีอยู่แค่ผมคิดว่า3บริษัทเท่านั้นเอง
อืมครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะประเมินเราจะไปรุกธุรกิจพวกนี้เนี่ย มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองประเมินช่วงสั้นๆก่อน จากนี้ไปเนี่ยรัฐบาลเนี่ย รัฐบาลใหม่ได้มาละ โอกาสการเติบโตของธุรกิจเนี่ยจะเป็นยังไงฮะในระยะสั้น
โอกาสการเติบโตของธุรกิจนี้ในระยะ
ครึ่งปีหลังนี่แหละ
สั้นมาก
ครับ
สั้นมากคือภายในปีนี้
ครับ
นะฮะภายในปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่ธุรกิจ Organizer เนี่ยอาจจะเติบโตถึงประมาณ 12%
อืม
นะฮะคือ Market รวมเนี่ยน่าจะเติบโตถึง
ครับ
12% เพราะว่า ถึงแม้ว่าในไตรมาสที่2เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่ปกติไตรมาสที่ 2 3เนี่ยจะเป็น low season ของธุรกิจ Event
อืม ครับ
Management หรือ Organizer
ครับ
แล้วก็ไตรมาสที่1และไตรมาสที่4เนี่ยจะเป็นไตรมาสทำเงิน
อืม
โดยเฉพาะไตรมาสที่
อ่า
4นะฮะมันจะเป็นอย่างนี้มันเป็น season ของมัน
<laughs> อืม ปีที่แล้วนะ CM นี่ขาดทุนมา1
ฮะ
2 3แต่ 4เนี่ย
ครับ
โกยกลับมาหมดเลยนะฮะแล้วก็ปันผลสูงซะด้วย
ครับ
ค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวทำให้หุ้นซีลิ่งครั้งหนึ่งด้วย
โกยกลับมา งงเลยฮะ
ครั้งสองครั้ง
โกยกลับมาเปรี้ยงเดียวกลับมาลบขาดทุนหมดแถมกำไรอีก40กว่าล้าน
เออขนาดนั้นเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจนี้มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่า
มันมีธรรมชาติของ season อยู่นะฮะ
ครับ
แล้วก็ season เนี้ย นอกจากธรรมชาติของ season ในไตรมาสที่4และไตรมาสที่1แล้วเนี่ย ยังมีเรื่องของ โอกาสพิเศษ occasion ต่างๆเช่น
ครับ
บางปีอาจจะมีงานที่พิเศษมาก
อืม
เช่นสมมติว่ามีงาน Expo
ครับ
แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในไตรมาส4
ครับ
อยู่ไตรมาสไหนขึ้นมาเนี่ย เม็ดเงินก็จะไปกองอยู่นั้น อีกด้วย
อืม ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่อยากจะให้นักลงทุนได้เข้าใจ ว่าเอ๊ะทำไมมัน
อืม
ไม่เหมือนโรงงานอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ว่ามันก็ ผลิตมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
กำไรไตรมาสหนึ่งไตร
เงินมันก็เข้ามาไม่ได้ต่างกันมาก
เออ อ๋อ
หรือธุรกิจน้ำมันเนี่ยมันก็ต้องใช้น้ำมันทุกวันเลยอะ
ครับใช่
ถามว่าหน้าหนาวมันจะใช้น้อยกว่าหน้าร้อนไหมมันก็อาจจะไม่ต่างกันมาก
เออ
ถูกไหมฮะรายได้มันก็จะคงที่
เออฮะ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เนี่ยแต่ว่าธุรกิจ organizer เนี่ยมันธุรกิจของคนรุ่นใหม่ นะคนรุ่นใหม่มันเร็ว
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นจะไปเอาอะไรแน่นอนแบบ
อืม
นะฮะแต่ว่าทำไมอย่างกรณี
อ๋อ
CM เนี่ยจึงมียอดขายเติบโตต่อเนื่อง
อ่ะ
ถูกไหมฮะอย่างเช่นปี52เทียบกับปี53ก็เติบโต 17%
ครับ
ถูกไหมฮะ
อือฮึนั่นส่วนของยอดขายนะฮะ
แล้วก็
ครับ
ในแง่ของยอดขายจากปี53ไปปี54ก็มีเป้าหมายจะเติบโตอีก10 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำไมว่าเอ๊ะไองานที่เหมือนกับว่ามันคาดหมายไม่ได้เนี่ยทำไมมันเติบโตมาต่อเนื่อง
ครับ
อันนี้ก็คือเนื่องจากว่า Market รวมมันเติบโต
ครับ
คือเม็ดเงินเนี่ยมันอยู่ในตลาดแล้วแหละ
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเพราะว่าเม็ดเงินนั้นเนี่ยมาจาก1ภาคเอกชน
ครับ
นะฮะภาคเอกชน กิจกรรมการตลาด ก็
อืม
มีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ
ถูกไหมฮะรูปแบบการใช้เงิน ของสื่อมาตรฐานแบบเก่ามากเช่นทีวีวิทยุทั่วๆไป
อืม
อันนี้ก็มีสัดส่วนลดลง
อืม
รูปแบบการใช้เงินเอาเม็ดเงินนั้น
ครับ
มาใช้ทางฝั่งของอีเวนต์
อา
หรือเราเรียกว่าเป็น
เจาะกลุ่มตลาด niche
experience marketing
อาอ๋อ
คือ เช่นว่าคุณจะขาย ครีมบำรุงผิว
ครับ
ที่แพงมากถูกไหมฮะอะไรคล้ายๆอย่างนี้
อืม
คุณก็ต้องให้เขาtrial คุณก็ต้อง
อืม
PR คุณก็ต้องจัดอีเวนต์
อ๋อ
คุณอาจจะโฆษณาแค่ นิตยสารบางฉบับที่กลุ่มเป้าหมายเขาใช้
ตรงเฉพาะกลุ่มเป้าหมายวันนี้จะไม่กระจาย
เฉพาะ
mass อย่างเดียวแล้ว
ครับ
เขาจะเจาะที่กลุ่มเป้าหมายอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นโอกาสการเติบโตในส่วนของธุรกิจ Organizer ได้
ใช่เป็นเลยฮะเป็นโดยตรงเลยเพราะว่าการตลาดเนี่ยมันกลายเป็นการตลาดในยุคที่
อืม
เป็นการตลาดที่ผู้บริโภคต้องมีประสบการณ์จริงกับ
อืม
แบรนด์ต่างๆแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย
อืม
ที่ โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันช่วยทำให้การแพร่กระจายของอีเวนต์เนี่ยมันไปตามโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นอ่ะ
อ๋อ
นึกออกไหมฮะสมมติว่าเราไปงานงานหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมฮะงานนี้โอ้เท่ว่ะถ่ายมามันไปออกโซเชียลเน็ตเวิร์กเพราะฉะนั้นการขยายผลของ
อืม
ความอยู่ในอีเวนต์อ่ะ
ครับครับครับ
เฮ้ยมันมากกว่าเดิมเยอะเลย
อืม
มันมากกว่าเดิมเยอะเพราะฉะนั้นความคุ้มค่าในการทำอีเวนต์เนี่ยมันจึงสูงขึ้นด้วย
อ๋อ
มันจึงสูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นความนิยมในการทำอีเวนต์เนี่ยมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆยังมีแนวโน้มที่จะมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับผมเพราะฉะนั้นการเติบโต10กว่าเปอร์เซ็นต์นี่ไม่ใช่เรื่องยากเลย
10 กว่าเปอร์เซ็นต์นี่คิดเป็นไปได้
สำหรับ ดีไม่ดีถ้าเกิดว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กณวันนี้ก็ถือว่ารุนแรงแล้วนะครับถือว่าคนใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กกันเป็นชีวิตประจำวันเกิด
ฮะ
3G ขึ้นมาอีก
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไปงานอะไรต้องบอกว่าไป ถ้าไม่บอกเดี๋ยวไม่รู้
เออ <laughs> ตอนนี้โชว์ภาพกันใหญ่เลยนะ
<laughs> แต่ผมไม่ค่อยบอกอะ <laughs>
<laughs> กลัวใครจับได้หรือเปล่า
ไม่เลยฮะ
<laughs> ครับผม
เพราะว่าไปอยู่ไม่กี่ที่ไปบ้านไป
ครับ